โอเคมา หนึ่งหมื่นสองพัน คนดูลูกค้าขาใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย หนึ่งหมื่นสองพัน คนดูใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยไปหาอาจารย์มาแล้วนะคะแล้วก็วันนี้ ลงสรุปแล้วนะคะรัฐบาลไทยว่าให้อะไรบ้าง นึกว่าจะได้อืมเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าให้ฟัง โอเค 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 หนึ่งต้องทำยี่กี่ด้วยแล้วก็ ให้นี่ด้วย เอา ลืมแม่ เออบ่เหลียวจากเที่ยดอกมื้อนี่ โอเค สวัสดี หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย คนดูลูกค้า ใครเข้ามาแล้วกดแชร์นะคะ เพราะว่า วันนี้ ไปหาอาจารย์มา แล้วก็ได้ของมา แป๊บหนึ่งนะคะ รัฐบาลไทยวันนี้จบเลยนะ รอเลขทูปอย่างเดียวเลยทีนี้ ไปได้ตัวเน้นอีกตัวหนึ่งมาแล้วนะคะ สวัสดี หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย คนดู เหมือนเดิมนะตัวเน้นมีสามหางนะคะ เลขธูปจุดก่อนวันหวยออกรอในกลุ่มได้เลยเลขธูปจุดก่อนวันหวยออกใครอยู่ในกลุ่มรอในกลุ่มแล้วก็รัฐบาลไทยงวดนี้มีตัวเน้นนะคะรัฐบาลไทยงวดนี้มีตัวเน้น อ่ารัฐบาลไทยงวดนี้มีตัวเน้นลูกค้า แป๊บหนึ่งนะ หนูจะดูตัวฟัน เสียไปใส่เนาะนี่เนาะ คันอายหักน้องจะให้หอม คันอายหอมน้องจะให้กอด มา งวดนี้ ขออนุญาตนะ เล่าก่อน ไปหา ป๊าโน้ตบุ๊กอยู่ไหนสั่งให้คนเอาโน้ตบุ๊กขึ้นมาแล้วก็แต่งภาพขึ้นได้แหละมันลำบากมากเลย มันโดนดูตลอดเลย พูดเหมือนเดิม หกงวดติดแล้วค่ะ แต่ ยืนยันคำเดิมว่า ไม่สามารถอย่างรู้ได้ ว่าเลขมันจะออกอะไร ให้เป็นเพียงแค่แนวทาง ชอบตามไม่ชอบผ่าน ฟังนะคะ เลขธูปสมาชิกในกลุ่ม วี ไอ พี จะต้องได้เลขธูปก่อน เพราะงวดนี้หนึ่งยังไม่ได้จุดธูป หากหนึ่งจุดธูปหนึ่งจะลงให้ในกลุ่ม วี ไอ พี ก่อน สวัสดี หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย คนดูลูกค้าขาใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ลูกค้ากดหนึ่งมารอนะคะใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ลูกค้ากดหนึ่งมารอใครเข้ามาแล้วลูกค้าหนึ่งขอแจ้ง ฝาก ใครเข้ามาแล้วนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย ไอ้หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยคนดูใครค้างกดออกได้เลยค่ะลูกค้าค้างกดออกจากไลฟ์สดได้เลยนะคะ ใครดูได้ดูใครดูไม่ได้กดออกจากไลฟ์สดได้เลย วันนี้หนึ่งมีตัวเน้นให้ หนึ่งจะให้ตัวเน้นตัวเน้นเรามีสะเรามีสามหางทุกงวด ตัวเน้นเรามีสามหางทุกงวดงวดนี้หนึ่งปล่อยไปแล้วสองหางอีกหางหนึ่งได้มาแล้ว เอ่อตัวสองเป็นเลขสองตัวนะคะลูกค้าเป็นเลขสองตัวไม่ใช่เลขสามตัวนะคะเป็นเลขสองตัวแต่คนอยู่ในกลุ่มจริงแล้วคุณมั่นใจได้เลยว่าคุณจะได้เลขของจริงคุณไม่ต้องไปเดือดเนื้อร้อนใจใครเอามาลงคุณไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปสนใจว่าหนึ่งเอาฟังให้ดีฟังจากปากหนึ่งนะ หนึ่งจะลงเลขธูปปู่ให้ในกลุ่มก่อนที่จะนำมาไลฟ์สดและหนึ่งยังไม่ได้ทำการจุดธูปปู่เลยสักครั้งเดียว นะคะไม่เคยว่าแม่ค่ะตามแม่ตลอดขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่จ๋าคือหนึ่งไม่ได้ว่างั้นนี้นะมันมีลูกค้าทักมาด่าหนึ่งว่า จุดธูปปู่แล้วทำไมไม่ลงให้ในกลุ่มอยู่ในกลุ่มเหมือนกันแต่ทำไมกลุ่มอื่นนะเขามีหมดแล้วทำไมทำไมกลุ่ม วี ไอ พี อื่นๆนะเขาเอามาลงหมดแล้วหนึ่งก็เลยบอกว่าหนึ่งเนี่ยหนึ่งเองหนึ่งคนจุดหนึ่งเป็นคนถือไฟแช็กถือธูปขอพรจากปู่หนึ่งยังไม่ได้ทำการขอพรและจุดเลยแล้วเขาเอาตัวเลขจากไหนเขาเอาธูปจากไหนมาบอก หนึ่งบอกกับลูกค้าแล้วว่าหนึ่งสัญญาว่าหนึ่งจะลงในกลุ่มก่อน นะคะเพราะฉะนั้นนะคะเชื่อใจหนึ่งนะหนึ่งยังไม่ได้ลงยังไม่ได้จุดธูปปู่ใครที่เห็นธูปปู่เต็ม TikTok เลยนะคะนั่นคือของปลอมของปลอมหมดเลยของจริงยังไม่ได้จุด หนึ่งหมื่นเก้าพัน คนดูใครเข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ รัฐบาลไทยงวดนี้ ทุกงวดค่ะหนึ่งจะมีตัวเน้นให้สามสองตัวค่ะเน้นสองตัวให้สามหาง ถูกตลอดแล้วขอบคุณมากๆค่ะ หนึ่งจะเอ่อหนึ่งจะเน้นสองตัวให้สามหาง งวดนี้หนึ่งปล่อยไปแล้วสองหางเหลือหนึ่งหาง และวันนี้ได้มาแล้วหนึ่งหาง ได้มาแล้วค่ะ ได้มาแล้ว คือ จริงๆอ่ะมันก็มันก็มันก็เรียกเรียกว่ายังไงเดีย แล้วแต่ แล้วแต่คนจะเชื่อหรือไม่เชื่อแต่หนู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 รู้สึกว่าพี่อยู่ในกลุ่มแล้วหนูอยากให้พี่เชื่อหนูหน่อยเนาะนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกวันโอ้ขอบคุณมากเลยค่ะลูกค้าอ่ะ ชอบตัวเดียวตัวเดิม มีที่ที่มีที่เมียเขียนไว้ไหมเอามาไหม ดูให้หน่อยที่เมียเขียนเอาไว้
ผมเก็บกระดาษซองมาได้เลย อันนี้อะไร
ตัวเน้นรอแป๊บหนึ่งนะคะตัวเน้นรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้แคปตัวนี้ก่อนเออมามา ตัวเน้นเดี๋ยวให้แคปรอแป๊บหนึ่งลูกค้า ขอขอลีลาหน่อยนะเพราะว่า วันนี้ไปได้มาแล้วพอทุกคนได้แล้วทุกคนก็จะแบบเออกรีดการ์ดสมัตแบบกรีดการ์ดอะ ลูกค้าขาหนึ่งเน้นตัวนี้ตัวเดียวงวดนี้นะเน้นตัวนี้แหละหางเดียวแล้วก็รอเลขธูปปู่ส่วนไอ้ที่ว่าตัวเน้นนะคะตัวเน้นสามหางอะรอแป๊บหนึ่งนะไอ้ตัวเน้นเลขสองตัวสองตัวมันจะมีสามหางใช่ไหมคะเลขของหนึ่งสองหางในสองหางคืออยู่ในนี้แต่อีกตัวหนึ่งที่ได้มาจากอาจารย์เดี๋ยวหนึ่งจะให้แคปหน้าจอรอสักครู่เดี๋ยวหนึ่งจะให้แคปหน้าจอรอสักครู่รัฐบาลไทยงวดนี้นะคะหนึ่งขอฟันสอง รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขออนุญาตฟันที่สอง ฟันที่สองขอเน้นที่สองชอบสอง ลูกค้าฟังหนึ่งนะ หนึ่งไม่สนใจคำพูดของคนที่ไม่ได้รู้จักหนึ่งไม่ได้ติดตามหนึ่งเพราะลูกเพจหนึ่งคนที่รู้จักหนึ่งติดตามหนึ่งจะรู้ว่าหนึ่งไม่ใช่คนที่นั่งไลฟ์สดหนึ่งรอบแล้วให้หนึ่งเลข หนึ่งไม่ได้นั่งไลฟ์สดรัฐบาลไทยสิบรอบแล้วให้สิบเลข พร้อมยังคะเราจะไปกันเลยนะคะรัฐบาลไทย ใครจะเข้ายี่กี่พารวยลูกค้าแจ้งแอดมินได้เลยนะคะแจ้งแอดมินในในเพจก็ได้หรือว่าแจ้งแอดมินในกลุ่มก็ได้แต่ถ้าในกลุ่มจะเร็วกว่าค่ะ แป้งกับครีมลูกค้าครีมสองร้อยเก้าสิบบาทแป้งหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ ใครแคปหน้าจอแล้วกดสองขึ้นมาให้หนึ่งค่ะลูกค้าแป๊บหนึ่ง ปรับขาตั้งกล้องขึ้นก่อน ใครแคปหน้าจอแล้วกดสองขึ้นมาให้หนึ่งค่ะ ใครแคปหน้าจอแล้วกดสองขึ้นมาให้หนึ่งนะคะ ใครแคปหน้าจอแล้วกดสองขึ้นมาให้หนึ่งนะคะใคร ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดรวมยอดแล้วโอนเองได้เลยโอนแล้วแจ้งสลิปชื่อที่อยู่แอดมินหนึ่งจะไล่ตอบและไล่ดึงเข้ากลุ่มเลยค่ะมีแนวทางแค่นี้นะคะลูกค้าขาเหลือเลขธูปปู่รอวันรอจุดก่อนหวยออก จุดก่อนหวยออกใครอยู่ในกลุ่มรอในกลุ่มเลย ใครอยู่ในกลุ่มรอในกลุ่มเลยค่ะ ใครแคปแล้วกดสองขึ้นมาให้หนูรัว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 เลยค่ะลูกค้าขารัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขออนุญาตฟัน สองค่ะ ขออนุญาตฟันวิ่งรูดที่สองค่ะ แหวนปรับขนาดได้ค่ะแม่เป็นขนาด free size บีบปรับขนาดได้อ้วนผอมดำขาวใส่ได้หมดเลยค่ะ บูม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  ชอบไหม ชอบไหม รูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ยถามหน่อยสิพี่ชอบไหมชอบไหมไม่ใช่แหละมาเอาเอาเฟซมาแม่จะเข้าให้เร็วๆ ถ้าไม่งั้นหนูไม่เสร็จหรอก
แต่ก็
มาหาเมีย
ตอนนี้
ไว้ไว้ ไว้ ลีลา ลีลาผมมีไผ่หักดอก หยอกผัว ฮะ อีกแล้วเหรอ ไม่พูดแล้วนะ
เพจพี่ติ๋ม
ไม่เอาของเมียมา โอ้ยแบบบอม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  ชอบ ชอบตัวนี้ เอาไป เฝ้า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 